อ่าต่อมานะครับ เมื่อเราปรับตั้งนะครับมัลติมิเตอร์เสร็จแล้วนะครับวัดโวลต์นะครับในคลิปที่แล้ว เราจะมาทำการตรวจเช็คแรงดันไฟนะครับที่เลี้ยงระบบนะครับแล้วก็แรงดันไฟเข้าระบบนะครับลำดับแรกนะครับเราจะมาเช็คแรงดันไฟก่อนนะครับที่ออกมาจากแบตเตอรี่นะครับแรงดันไฟตรงนี้จะอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับขาออกอ่าเราเช็คขาออกก่อนนะครับแดงบวกดำลบนะครับเช็คเข้าไปนะครับ อ่าน่าจะอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับอ่าออก สี่สิบแปด โวลต์นะครับต่อมา เราเช็คนะครับต่อมาคือเช็ค ไฟ ที่ออกจากฟิวส์นะครับฟิวส์ขาเข้า นะครับฟิวส์ขาเข้าจุดที่สองนะครับอ่าสี่สิบแปด โวลต์ นะครับ เห็นไหมครับอ่าเห็นอยู่เนาะ อ่าใหม่นะครับขาเข้า สี่สิบแปด โวลต์นะครับขาออกฟิวส์ต้องมีไฟออกเหมือนกัน สี่สิบแปด โวลต์นะครับอ่าโอเคนะครับจุดต่อมาหนึ่ง สอง สามจุดที่สี่ นะครับ ต่อไปจุดที่สี่นะครับเราจะมาเช็คไฟเข้ากล่องนะครับไฟมารอที่กล่องก่อนนะครับ อ่าก็คือสีดำแตะที่เส้นสีดำนะครับเส้นใหญ่ นะครับสีแดงแตะที่นะครับเส้นสีแดงเส้นใหญ่ที่เข้ากล่องนะครับต้องมีไฟ สี่สิบแปด โวลต์ อ่าเห็นไหมครับไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับต่อมานะครับไฟมารอที่สวิตช์นะครับสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับซึ่งจะมีอยู่สองเส้นนะครับไฟของสวิตช์มีเส้นสีเขียวเอ่อเส้นสีเหลืองกับเส้นสีน้ำเงิน นะครับเราใช้ลบนะครับแตะนะครับเส้นลบนะครับของตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นกาวนะครับเส้นสีดำแตะเข้าไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับเรามาทำการเช็ค อ่าเช็คจุดที่เท่าไหร่ครับ อ่า จุดที่ห้าไฟเข้าสวิตช์อ่าโอเคจุดที่ห้าไฟเข้าสวิตช์จุดห้านะครับไฟเข้าสวิตช์สีเหลืองสี่สิบแปดโวลต์ มาไหมครับอ่ามาสี่สิบแปดโวลต์อ่าต่อไป จุดที่หกนะครับเราจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเพื่อทำการเช็ค นะครับไฟสี่สิบแปดโวลต์เข้าระบบนะครับ เปิด on ปึ๊บ นะครับไฟที่มารอเส้นสีเหลือง ก็จะออกเส้นสีน้ำเงิน นะครับคือจุดที่หกนะครับจุดที่หกนี้เราต้อง on สวิตช์ก่อนนะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับจุดที่เจ็ดนะครับไฟเลี้ยงหน้าจอเส้นสีแดงนี้นะครับ ไฟเลี้ยงหน้าจอนะครับสี่สิบแปดโวลต์เห็นไหมครับต่อไปนะครับ จุดที่แปดนะครับไฟสัญญาณเข้ากล่องนะครับเป็นสัญญาณสวิตช์เข้ากล่องนะครับคือเส้นนี้นะครับเส้นสีแดงกลางนะครับเส้นกลางนะครับตัวนี้ขนาดกลางนะครับ แตะเข้าไปนะครับ นะครับสี่สิบแปดโวลต์อ่า ต่อมาครับ ไฟเลี้ยง เซ็นเซอร์อ่าหรือเซ็นเซอร์คันเร่ง นะครับไฟเลี้ยงเซ็นเซอร์คันเร่งนะครับตรงนี้ต้องมีไฟ อ่ามาจากกล่องนะครับ controller ตัวนี้ห้าโวลต์นะครับเราเช็ค อ่าเห็นไหมครับอ่านี่คือจุดที่เก้านะครับไฟเลี้ยงเซ็นเซอร์คันเร่งห้าโวลต์ต่อมาจุดที่สิบนะครับไฟเลี้ยง Hall sensor นะครับไฟเลี้ยง Hall sensor นะครับจะต้องมีไฟเลี้ยงนะครับห้าโวลต์นะครับ อ่าการเช็คเราจะใช้กาวจุดนี้ก็ได้นะครับจุดนี้ก็ได้ ที่อยู่กับ Hall sensor ก็ได้นะครับ แตะนะครับเห็นไหมครับต้องมีไฟห้าโวลต์นะครับ หรือจะใช้กาวที่กล่องก็ได้นะครับได้หมดนะครับอ่าเท่ากันนะครับห้าโวลต์อ่าก็คือจุดที่ สิบนะครับต่อมาจุดที่ สิบเอ็ดนะครับจุดสุดท้ายนะครับจุดที่สิบเอ็ดจุดสุดท้าย จะเป็นไฟ แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ออกจาก คันเร่งไฟฟ้านะครับหรือเขาเรียกว่าเส้น signal นะครับเส้นนี้สีดำแตะเหมือนกันครับแตะตรงไหนก็ได้จะแตะตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็วัดเลยก็ได้ นะครับไฟต้อง ค่ามาตรฐานนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสอง โวลต์นะครับโดยประมาณนะครับ เห็นไหมครับอ่า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับนาทีนี้ก็วัดได้ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เวลาเราเร่ง นะครับเวลาเราเร่งอ่าคันเร่ง แรงดันตรงนี้จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เวลาปล่อยจะกลับสู่ สภาวะปกตินะครับค่ามาตรฐานนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด กว่าๆนะครับโอเคครับ ขั้นตอนที่สิบเอ็ดนะครับเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เราจะทบทวนนะครับหนึ่งจุดที่หนึ่งที่เราทำการวัด นะครับไฟรวม สี่สิบแปด โวลต์ นะครับแล้วก็ขาเข้าฟิวส์ตัวนี้นะครับต้องมีไฟ สี่สิบแปด โวลต์ขาออกนะครับก็ สี่สิบแปด โวลต์นะครับต่อมานะครับไฟมารอที่ ไฟที่เข้ารอที่กล่อง controller ตรงนี้ต้องมี สี่สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็ไฟที่มารอที่สวิตช์กุญแจเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ